คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆกับต้อมพารวยนะคะ มาดูแนวทางหวยฮานอยนะคะ รวม3นอยเนาะสูตรวัดดวงนะคะงวดประจำวันที่3เดือนพฤษภานะคะเพื่อนๆก่อนอื่นเรามาดูผลของวันที่2กันก่อนนะคะเพื่อนๆพิเศษออก980นะคะแล้วก็43เนาะ980 80นะคะไม่เข้าเนาะ43นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งเลข3นะคะก็จะเข้า43เนาะแล้วตัวที่ต้องเจาะให้เข้าเป็นตัวกลับนะคะ รอบปกตินะคะเพื่อนๆออก578เนาะแล้วก็73นะคะ78ไม่เข้านะคะเพื่อนๆ73นะคะท่านไหนที่วิ่ง3ก็เข้าเนาะแล้วตัวที่ต้องเจาะให้เข้าเป็นตัวกลับนะคะต้องให้ที่37เนาะ ส่วน VIP นะคะผลออก899 2ตัวล่าง44นะคะเพื่อนๆ99เราเข้านะคะ ตรงๆเนาะ99แล้วก็44นะคะตัวกันเนาะเข้า44นะคะสูตรวัดดวงถือว่าโอเคอีกวันหนึ่งนะคะเพื่อนๆปังสุดๆเนาะพลาดแค่รอบ พิเศษนะคะกับปกติ2ตัวบนเนาะ80กับ78นะคะนอกนั้นก็เข้าหมดนะคะเรามาดูของวันที่3นะคะ เลขเด่นนะคะสูตรวัดดวงเนาะเด่น8กับ3นะคะ เด่น8กับ3เนาะมี80ค่ะ81 84 87กันไว้ด้วยนะคะเผื่อมานะคะแต่มาเป็นตัวกลับเนาะแล้วก็88ค่ะกันเลขเบิ้ลไว้ด้วยเนาะคะ กันเลขเบิ้ลไว้ด้วยนะคะส่วนเลข3นะคะเพื่อนๆมี30 31 34 35 39นะคะ ตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลข9นะคะมี90ค่ะ91 92 94 98นะคะ เพื่อนๆท่านไหนชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยเนาะสำหรับสายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลข8รูดเลข3นะคะ เพื่อนๆคะอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยเนาะ อย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ ต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะคะ รวยรวยเฮงเฮงปังปังค่ะ ไปไหนมาไหน พบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ การ์ดอย่าตกเนาะปิดแมสทุกครั้งนะคะ ก่อนออกจากบ้านนะคะ วันนี้นะคะต้อมพารวย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย